ยินดีต้อนรับสู่ Brain Nuggets Time Podcast ค่ะ Podcast ที่จะมาย่อยเรื่องน่าสนใจให้ฟังง่ายๆ เหมือนคุยกับเพื่อนนะคะ แล้วก็มาช่วยกันค้นหา Nuggets หรือเกร็ดความรู้ดีๆ ไปด้วยกันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เรามีเรื่องต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่ในประวัติศาสตร์โลกเลยนะคะ ที่จะมาเจาะลึกกัน
ครับผม เรื่องอะไรครับวันนี้
สงครามโลกครั้งที่ 1 ค่ะ หรือว่าที่คนยุคนั้นเขาเรียกกันว่า มหาสงคราม The Great War นะคะ
อ๋อครับ ช่วงปี 1914 ถึง 1918 ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ 4 ปีกว่าๆที่เปลี่ยนโลกไปเลย
ครับผม
ข้อมูลที่เราเตรียมมาคุยกันวันนี้ก็ค่อนข้างละเอียดนะคะ คือจะครอบคลุมตั้งแต่แบบว่าสาเหตุเลย ไปจนถึงการสู้รบ ผลกระทบ แล้วก็มีเรื่องของสยามประเทศไทยเราด้วยค่ะ
น่าสนใจครับ
ค่ะ เป้าหมายเราก็คืออยากจะกลั่นเอาแก่นสำคัญสำคัญออกมาเนาะทำความเข้าใจว่า เอ๊ะทำไมสงครามที่คิดว่าจะจบเร็วมันยืดเยื้อขนาดนั้น
ครับ แล้วมันเปลี่ยนโลกยังไง ทำไมถึงสำคัญมาถึงปัจจุบัน
ใช่ค่ะ ทำไมเรื่อง100 ปีก่อนยังเกี่ยวกับเราอยู่เลย งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ
ถ้าพูดถึงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ย ภาพจำแรก ๆ ของหลายคนเลยก็คือชนวนเหตุการลอบปลงพระชนม์อาร์ชดยุกฟรานซ์เฟอร์ดินานด์ที่ซาราเยโวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนั้นคือจุดที่ทุกคนจำได้แม่นเลย
แต่จริง ๆ แล้วจากข้อมูลที่เราดูกันมา มันเหมือนเป็นแค่ปลายเหตุหรือประกายไฟเท่านั้นเองใช่ไหมคะ ไม่ใช่สาเหตุทั้งหมด
ถูกต้องเลยครับ การลอบปลงพระชนม์เนี่ยเป็นเหมือนประกายไฟจริง ๆ ครับ แต่ต้องเข้าใจว่ายุโรปตอนนั้นน่ะ มันเหมือนกองดินปืนที่พร้อมจะระเบิดอยู่แล้ว
กองดินปืนเลยเหรอคะ
ครับ คือมันมีปัจจัยที่ซับซ้อนมาก ๆ สะสมมาเป็น 10 10 ปีก่อนหน้านั้นแล้ว หลัก ๆ เลยนะครับ ที่เขาสรุปกันมา มี 4 ตัวย่อ M A I N
MAIN มีอะไรบ้างคะ
ครับ M ก็ Militarism หรือลัทธิทหารนิยม การแข่งขันสะสมอาวุธ A คือ Alliance System หรือระบบพันธมิตรที่มันโยงใยกันไปหมด I คือ Imperialism ลัทธิจักรวรรดินิยม การล่าอาณานิคม แย่งชิงอิทธิพลกัน แล้วก็ตัวสุดท้าย N คือ Nationalism หรือลัทธิชาตินิยมครับ
อ๋อ ครบเลย MAIN
ครับผม ปัจจัยพวกนี้มันปูทางรอไว้อยู่แล้ว
ถ้าเจาะเรื่องชาตินิยมหน่อยค่ะ มันส่งผลยังไงบ้างคะ เห็นว่ามีทั้งแบบมหาอำนาจอยากใหญ่
ใช่ครับ มีทั้งความทะเยอทะยานของมหาอำนาจ อย่างเยอรมนีที่เพิ่งรวมชาติได้ไม่นาน ก็อยากจะแสดงพลัง หรือฝรั่งเศสที่ยังแค้นเรื่องเสียดินแดนอัลซาสลอเรนไปในสงครามคราวก่อน ก็อยากจะทวงคืน
อือหือ
แล้วมันก็มีอีกมิติด้วยครับ คือชาตินิยมของกลุ่มชาติพันธุ์เล็ก ๆ ที่อยากจะปลดแอกตัวเอง อยากมีประเทศของตัวเอง โดยเฉพาะในแถบบอลข่าน
อ๋อ แถบบอลข่านที่มีกลุ่มสลาฟเยอะๆ ใช่ไหมคะ ที่เซอร์เบียเป็นแกนนำ
ใช่เลยครับ เซอร์เบียสนับสนุนแนวคิดแพนสลาฟ อยากรวมชาวสลาฟ ซึ่งมันไปขัดแย้งโดยตรงกับจักรวรรดิออสเตรียฮังการีที่ปกครองชาวสลาฟอยู่เยอะมาก ตรงนี้เป็นจุดเปราะบางเลยครับ
แล้วมันก็เชื่อมกับเรื่องจักรวรรดินิยมด้วย ที่แข่งกันล่าอาณานิคม
ถูกต้องครับ การแข่งขันไม่ได้มีแค่ในแอฟริกาเอเชียนะ ในยุโรปเองก็แข่งกันขยายอิทธิพลเหมือนกัน พวกมหาอำนาจเดิมอย่างอังกฤษฝรั่งเศส ก็ต้องมาเจอกับผู้ท้าชิงใหม่อย่างเยอรมนี คือเยอรมนีเนี่ยรวมชาติช้ากว่าเพื่อน แต่พอรวมได้แล้วอุตสาหกรรมเศรษฐกิจโตเร็วมาก
อ่าฮะ
เขาก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมตัวเองมีบทบาทในเวทีโลกน้อยจัง ไม่สมกับความแข็งแกร่ง ก็เลยไปทุ่มสร้างกองทัพเรือแข่งกับอังกฤษ ซึ่งเป็นเจ้าทะเลอยู่
โอ้โห แข่งกันสร้างเรือรบเลย
ครับ บรรยากาศมันเลยตึงเครียด ไม่ไว้วางใจกัน คิดแต่ว่าถ้าฉันได้ อีกฝ่ายต้องเสีย มันเป็นการทูตที่ไม่สร้างสรรค์เลยครับ
แล้วอีกตัว A เหรอคะ Alliance System ระบบพันธมิตร ที่เขาว่าเหมือนจะสร้างมาเพื่อสันติภาพ ถ่วงดุลอำนาจ แต่กลายเป็นลากทุกคนลงสงคราม
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก คือตอนแรกมันก็มี 2 ขั้วหลักๆ เนอะฝ่ายไตรพันธมิตร Triple Alliance มีเยอรมนี ออสเตรียฮังการี แล้วก็อิตาลี ถึงแม้อิตาลีจะยังไม่ค่อยแน่นอน
ค่ะ
กับอีกฝ่ายคือไตรภาคี Triple Entente มีฝรั่งเศส รัสเซีย แล้วก็อังกฤษ
ค่ะ สองขั้วใหญ่
ประเด็นสำคัญเลยนะครับ คือ ระบบนี้มันแข็งตัวเกินไป พอเกิดเรื่องที่ซาราเยโวปุ๊บ เยอรมนีให้สิ่งที่เรียกว่าเช็คเปล่า หรือ blank check กับออสเตรียฮังการี
เช็คเปล่าหมายความว่ายังไงคะ
ก็คือบอกว่าไม่ว่าออสเตรียจะทำอะไรกับเซอร์เบีย เยอรมนีหนุนหลังเต็มที่ไม่มีเงื่อนไข
โอ้โห อย่างนี้ออสเตรียก็กล้าวเลยสิคะ
กล้าเลยครับ ยื่นคำขาดให้เซอร์เบียแบบโอ้โหหลายข้อมาก และมีบางข้อที่รู้ทั้งรู้ว่าเซอร์เบียยอมรับไม่ได้แน่ ๆ เพื่อใช้เป็นข้ออ้างเปิดสงคราม
ตั้งใจหาเรื่องเลยว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับ พอเซอร์เบียตอบรับไม่ได้ทั้งหมด ออสเตรียก็ประกาศสงครามกับเซอร์เบียเลย วันที่ 28 กรกฎาคม 1914
แล้วมันก็เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่
ทันทีเลยครับ รัสเซียซึ่งผูกพันกับเซอร์เบียและมองตัวเองเป็นผู้พิทักษ์ชาวสลาฟ ก็สั่งระดมพล
อือหือ
เยอรมนีเห็นรัสเซียระดมพล ก็ถือว่าเป็นภัยคุกคาม เลยประกาศสงครามกับรัสเซียวันที่ 1 สิงหาคม
ค่ะ
และเยอรมนีก็รู้ว่าฝรั่งเศสเป็นพันธมิตรกับรัสเซีย ยังไงก็ต้องรบกับฝรั่งเศสแน่ ๆ ตามแผนชลิเฟนที่วางไว้ ก็เลยประกาศสงครามกับฝรั่งเศสต่อวันที่ 3 สิงหา
แล้วก็บุกเลย
ใช่ครับ แต่แผนคือต้องบุกผ่านเบลเยียม ซึ่งตอนนั้นเป็นกลาง
อ้าว บุกประเทศเป็นกลางเหรอคะ
ครับ การบุกเบลเยียมเนี่ยแหละครับ คือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้อังกฤษ ซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันความเป็นกลางของเบลเยียม ต้องตัดสินใจประกาศสงครามกับเยอรมนีวันที่ 4 สิงหา
โห แค่เดือนเดียวเอง จากเหตุการณ์ที่ซาราเยโว กลายเป็นสงครามใหญ่ทั่วยุโรปเลย
ใช่ครับ รุกลามเร็วมาก เพราะระบบพันธมิตรที่มันผูกกันไว้เนี่ยแหละครับ
พอสงครามเริ่มแล้วก็แบ่งเป็นสองฝ่ายชัดเจนเลยนะคะ ฝ่ายมหาอำนาจกลางหรือ Central Powers
ครับ หลักๆ ก็เยอรมนี ออสเตรียฮังการี แล้วต่อมาก็มีจักรวรรดิออตโตมันกับบัลแกเรียเข้ามาร่วมด้วย
ค่ะ ส่วนอีกฝ่ายก็คือฝ่ายสัมพันธมิตร Allied Powers หรือ The Entente
ครับ นำโดยฝรั่งเศส อังกฤษ รัสเซียในช่วงแรก แล้วก็มีชาติอื่นๆ ตามมาสมทบเยอะมาก
อย่างอิตาลีที่ตอนแรกอยู่ฝ่ายนู้นก็ย้ายข้างมาอยู่ฝ่ายนี้
ใช่ครับ อิตาลีย้ายข้างในปี 1915 แล้วก็มีญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา แล้วก็สยามของเราด้วย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่องสยามกันนะคะ ทีนี้พอแบ่งฝ่ายแล้วการรบมันเป็นยังไงบ้างคะ เห็นว่ามีแนวรบหลักๆอยู่
ครับ ถ้าเชื่อมโยงกับภูมิศาสตร์เนี่ยจะเห็นชัดเลย แนวรบด้านตะวันตกหรือ Western Front เนี่ยคือไฮไลท์เลยครับ
ระหว่างเยอรมนีกับฝรั่งเศสอังกฤษใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แนวรบนี้มันค่อนข้างแคบ พื้นที่เป็นที่ราบส่วนใหญ่ แล้วเทคโนโลยีป้องกันตัว โดยเฉพาะปืนกลมันพัฒนาไปมากทำให้ฝ่ายตั้งรับได้เปรียบสุด
อ๋อ มันก็เลยกลายเป็น
ๆ สงครามสนามเพลาะหรือ Trench Warfare ครับ คือขุดสนามเพลาะยาวเหยียดเป็นแนวป้องกัน แล้วก็ติดหล่มกันอยู่ตรงนั้นนานเป็นปีๆ เคลื่อนที่แทบไม่ได้เลย
ต่างจากแนวรบด้านตะวันออก
ครับ แนวรบด้านตะวันออกหรือ Eastern Front ที่เยอรมนีกับออสเตรีย รบกับรัสเซียเนี่ย พื้นที่มันกว้างใหญ่ไพศาลกว่ามาก
ค่ะ
การรบมันเลยยังมีการเคลื่อนที่อยู่ การรุก การถอย การยึดพื้นที่ยังเกิดขึ้นในสเกลที่ใหญ่กว่า ไม่ได้ติดแหงกอยู่ในสนามเพลาะเหมือนฝั่งตะวันตกครับ
พอพูดถึงสงครามสนามเพลาะนี่คือภาพจำที่ติดตามมากเลยนะคะ ชีวิตทหารคงลำบากน่าดู
โอ้โห เลวร้ายมากครับ ลองนึกภาพต้องอยู่ในหลุมแคบๆ เปียกๆ สกปรก มีทั้งโคลน ทั้งหนู ศพเพื่อนทหาร โรคระบาด แล้วก็ต้องเจอกับเสียงปืนใหญ่ระดมยิงตลอดเวลา
แค่ฟังก็รู้สึกหดหู่แล้วค่ะ
ครับ แล้วที่มันน่าสลดใจมากๆ คือ เวลาจะบุกแต่ละที ทหารราบต้องปีนออกจากสนามเพลาะ วิ่งฝ่าพื้นที่ไร้คนหรือ No Man's Land
ที่โล่งๆ ระหว่างสนามเพลาะสองฝั่ง
ใช่ครับ ที่เต็มไปด้วยหลุมระเบิด ลวดหนาม แล้วก็ต้องวิ่งเข้าไปหาดงปืนกลของฝ่ายตรงข้ามที่ตั้งรออยู่แล้ว
โอกาสรอดน้อยมากเลยสิคะ
น้อยมากครับ เป็นการสูญเสียชีวิตแบบมหาศาล เพื่อแลกกับดินแดนแค่หยิบมือ หรือบางทีไม่ได้อะไรเลยด้วยซ้ำ
มีตัวอย่างยุทธการที่สำคัญสำคัญไหมคะ ที่สะท้อนภาพนี้ชัด
มีครับ อย่างยุทธการที่แวร์ดังปี 1916 เยอรมนีตั้งใจจะบดขยี้บั่นทอนกำลังฝรั่งเศสให้หมดไปเลย สู้กันนานมาก ตายเป็นแสนๆทั้งสองฝ่าย หรือยุทธการที่ซอมในปีเดียวกัน ฝ่ายสัมพันธมิตรเป็นฝ่ายบุก วันแรกวันเดียว อังกฤษสูญเสียทหารไปเกือบ 60,000 นาย
ๆ วันเดียว 60,000 นาย
พระเจ้าครับ เป็นการสูญเสียที่หนักที่สุดในประวัติศาสตร์กองทัพอังกฤษในวันเดียวเลย มันแสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายและความสูญเปล่าของสงครามสนามเพลาะจริง
นอกจากสองแนวรบหลักนี้แล้วยังมีที่อื่นอีกไหมคะ
ๆ มีครับ สงครามมันกระจายไปทั่วจริง ๆ มีแนวรบอิตาลี ที่อิตาลีรบกับออสเตรียฮังการีบนเทือกเขาแอลป์สูงสูงชันชันหนาวหนาวๆทรหดมาก
ค่ะ
แล้วก็แนวรบบอลแคนที่ยังรบกันอยู่ แนวรบในเขตจักรวรรดิออตโตมัน อันนี้ก็สำคัญ ออตโตมันต้องรบทั้งกับรัสเซียทางเหนือ อังกฤษทางใต้ แล้วก็มีการทัพกัลลิโปลี
อ๋อกาลิโพลีที่ฝ่ายสัมพันธมิตรพยายามยกพลขึ้นบก
ใช่ครับ พยายามจะยึดช่องแคบดาร์ดาเนลส์เพื่อเปิดทางไปช่วยรัสเซีย แต่ล้มเหลวสูญเสียหนักมาก ทั้งอังกฤษ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ฝรั่งเศส
แสดงว่ามันเป็นสงครามโลกจริง ๆ นะคะ ไม่ได้อยู่แค่ยุโรปตะวันตก
ถูกต้องครับ มันลามไปหลายทวีปเลย
แล้วเรื่องเทคโนโลยีการรบล่ะคะ เห็นว่าสงครามนี้เป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกัน
ใช่ครับ เป็นเหมือนห้องทดลองอาวุธใหม่ ๆ เลย มีการใช้ก๊าซพิษอย่างจริงจังครั้งแรก ๆ ที่ยุทธการอีเปอร์ โดยเยอรมนี
ก๊าซพิษ น่ากลัวมาก
ครับทำให้ทหารต้องเริ่มใส่หน้ากากป้องกันก๊าซกัน แล้วก็มีการพัฒนารถถังขึ้นมา
รถถังเพื่อเอามาชนะสนามเพลาะ
ใช่ครับ อังกฤษเริ่มมันมาใช้ครั้งแรก ๆ ที่ซอม แล้วก็พัฒนามาเรื่อย ๆ ที่คัมเบร ก็เริ่มเห็นผลมากขึ้น ถึงแม้จะยังไม่สมบูรณ์แบบนัก
แล้วเครื่องบินล่ะคะ
เครื่องบินก็พัฒนาเร็วมากครับ จากตอนแรกใช้แค่ลาดตระเวน ถ่ายรูป ก็กลายมาเป็นเครื่องบินขับไล่ ยิงกันกลางอากาศ แล้วก็พัฒนาเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดด้วย
โอ้โห มีสงครามกลางเวหาด้วย
ครับ แล้วก็มีสงครามใต้น้ำด้วย เรือดำน้ำหรือยูโบ๊ทของเยอรมนีนี่อันตรายมาก
ที่คอยจมเรือสินค้า
ใช่ครับ พยายามตัดเส้นทางลำเลียงเสบียงยุทธปัจจัยของฝ่ายสัมพันธมิตร แล้วการที่ยูโบ๊ทไปจมเรือโดยสารลูซิทาเนียในปี 1915 ซึ่งมีชาวอเมริกันเสียชีวิตเยอะมากเนี่ย ก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับ ที่ค่อยๆ ดึงสหรัฐเข้าสู่สงคราม
อ๋อ เรื่องเรือลูซิทาเนียนี่เอง
ครับ เป็นจุดเปลี่ยนทางความรู้สึกของสาธารณชนอเมริกันเลย
แล้วปี 1917 นี่ถือว่าเป็นปีสำคัญมาก ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นปีจุดเปลี่ยนเลยจริง ๆ อย่างแรกคือ สหรัฐอเมริกาตัดสินใจประกาศสงครามเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรในเดือนเมษายน
การมาของอเมริกานี่คือเปลี่ยนเกมเลยไหมคะ
เปลี่ยนเลยครับ ถึงแม้ต้องใช้เวลาเตรียมทัพส่งคนข้ามมหาสมุทร แต่การเข้ามาของอเมริกาหมายถึงกำลังพลมหาศาล ทรัพยากร อุตสาหกรรม ที่จะมาหนุนฝ่ายสัมพันธมิตรในระยะยาว
ค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะในปี 1917
อีกเรื่องใหญ่มากๆเลยคือ การปฏิวัติในรัสเซียครับ
อ๋อ ที่ราชวงศ์โรมานอฟล่มสลาย
ใช่ครับ รัสเซียตอนนั้นบอบช้ำจากสงครามมาก เศรษฐกิจพัง ประชาชนอดอยาก เกิดความไม่สงบภายใน จนมีการปฏิวัติใหญ่2 ครั้งในปีเดียว สุดท้ายพรรคบอลเชวิกของเลนินก็ยึดอำนาจได้สำเร็จ
แล้วเขาก็ถอนตัวออกจากสงคราม
ใช่ครับ เลนินต้องการสร้างเสถียรภาพภายในก่อน เลยตัดสินใจเจรจาสงบศึกกับเยอรมนี ลงนามในสนธิสัญญา Brest-Litovsk Treaty of Brest-Litovsk ต้นปี 1918 ยอมเสียดินแดนมากมายเพื่อถอนตัวออกจากสงคราม
การที่รัสเซียถอนตัวไปนี่ส่งผลยังไงกับแนวรบอื่นคะ
ส่งผลใหญ่เลยครับ โดยเฉพาะกับเยอรมนี คือพอไม่ต้องรบกับรัสเซียทางตะวันออกแล้ว เขาก็สามารถย้ายทหารเป็นแสนแสนนาย มาทุ่มที่แนวรบด้านตะวันตกได้หมดเลย
อ้าว อย่างนี้เยอรมนีก็ได้เปรียบสิคะ
ใช่ครับ เยอรมนีเห็นเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะเผด็จศึก ก่อนที่ทหารอเมริกันจะมาถึงแบบเต็มกำลัง ก็เลยเปิดฉากรุกครั้งใหญ่ ในฤดูใบไม้ผลิปี 1918 เรียกว่าการรุกฤดูใบไม้ผลิ Spring Offensive
แล้วผลเป็นยังไงคะสำเร็จไหม
ช่วงแรก ๆ ก็ดูดีมากครับ รุกคืบเข้าไปได้ลึก สร้างความตื่นตระหนกให้ฝ่ายสัมพันธมิตรพอสมควร แต่สุดท้ายมันไปต่อไม่ไหว ก็เริ่มมีปัญหาเรื่องการส่งกำลังบำรุง ทหารเริ่มอ่อนล้า ในขณะที่ฝ่ายสัมพันธมิตรพอตั้งหลักได้ ก็เริ่มโต้กลับ
ฝ่ายสัมพันธมิตรโต้กลับ
ครับ ช่วงครึ่งหลังของปี 1918 ฝ่ายสัมพันธมิตรเปิดฉากการรกร้อยวัน 100 Days Offensive คือใช้ยุทธวิธีใหม่ๆ ที่ผสมผสานทั้งรถถัง ปืนใหญ่ เครื่องบิน ทหารราบ เข้าด้วยกันอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อ๋อ เริ่มรบแบบผสมผสานเป็นแล้ว
ใช่ครับ ประสานงานกันดีขึ้น จนสามารถทะลวงแนวป้องกันของเยอรมันได้สำเร็จ กองทัพเยอรมันก็เริ่มแตกพ่าย ถอยร่นไปเรื่อยๆ สถานการณ์ในประเทศเยอรมนีเองก็ย่ำแย่ ประชาชนอดอยากมีการประท้วง
สุดท้ายก็ต้องยอมแพ้
ครับ ผู้นำทหารเยอรมันก็รู้ตัวว่าไปต่อไม่ไหวแล้ว ก็เลยขอเจรจาสงบศึก แล้วก็มีการลงนามในสัญญาสงบศึกในวันที่ 11 พฤศจิกายน 1918 เวลา 11 โมงเช้าครับ สิ้นสุดการสู้รบที่ดำเนินมา 4 ปีเต็ม
11 เดือน 11 วัน 11 โมงเช้า
จดลงตรงนั้น
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ ยังมีเรื่องสนธิสัญญาอีก
ใช่ครับ เรื่องใหญ่ตามมาเลยคือการประชุมสันติภาพที่ปารีส และการทำสนธิสัญญาแวร์ซายในปี 1919
สนธิสัญญาแวร์ซายที่ว่าเป็นปัญหามาก
ใช่ครับ ปัญหาใหญ่เลยคือมาตรา 231 ที่เรียกว่า War Guilt Clause หรือมาตราว่าด้วยความผิดในอาชญากรรมสงคราม
ๆ คืออะไรคะมาตรานี้
คือมันบังคับให้เยอรมนีและพันธมิตรต้องยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวว่าเป็นต้นเหตุของสงครามทั้งหมด
โอ้โห โยนความผิดให้ฝ่ายเดียวเลย
ใช่ครับ แล้วก็ใช้มาตรานี้เป็นฐานในการเรียกค่าปฏิกรรมสงคราม หรือค่าเสียหายจำนวนมหาศาลจากเยอรมนี
นอกจากค่าเสียหายแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับ เยอรมนีเสียดินแดนเยอะมาก ทั้งในยุโรป อย่างอัลซาสลอเรนก็คืนให้ฝรั่งเศส เสียดินแดนทางตะวันออกให้โปแลนด์ แล้วก็เสียอาณานิคมทั้งหมดด้วย แถมยังถูกจำกัดขนาดกองทัพ ห้ามมีอาวุธหนัก ห้ามมีทหารในเขตไรน์แลนด์ อะไรแบบนี้เยอะแยะไปหมดครับ
ฟังดูเหมือนเป็นการลงโทษที่รุนแรงมากเลยนะคะ
ความรู้สึกขมขื่นอัปยศอสูโกรธแค้นให้กับคนเยอรมันอย่างมาก แล้วความรู้สึกนี้แหละครับที่ถูกนักการเมืองฝ่ายขวาจัด อย่างพรรคนาซี เอาไปใช้ปลุกระดม
อ๋อ ที่พูดเรื่องการถูกแทงข้างหลัง
ใช่ครับ โทษว่าเป็นความผิดของนักการเมืองที่ยอมแพ้ทั้งที่กองทัพยังสู้ได้อยู่ ซึ่งมันไม่จริงเลย แต่มันเป็นโฆษณาชวนเชื่อที่ได้ผลมาก แล้วเป็นเชื้อไฟสำคัญที่นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 2 ในเวลาต่อมา
ผลกระทบของสงครามครั้งนี้มันกว้างขวางจริง ๆ นะคะ ทั้งเรื่องชีวิตคน
ครับ ตัวเลขผู้เสียชีวิตนี่น่าตกใจมาก ประมาณกันว่า ทหารและพลเรือนรวมกันน่าจะมากกว่า 17 ล้านคน
17 ล้านคน
ครับ แล้วคนที่บาดเจ็บ พิการหรือกระทบกระเทือนทางจิตใจ shell shock เนี่ยนับไม่ถ้วนเลย เป็น lost generation จริง
แล้วทางเศรษฐกิจล่ะคะ
ๆ พังพินาศครับ โดยเฉพาะในยุโรป ประเทศต่างๆ เป็นหนี้สินมหาศาล โดยเฉพาะเป็นหนี้สหรัฐอเมริกา จากเดิมที่ยุโรปเคยเป็นศูนย์กลางอำนาจ เป็นเจ้าหนี้ กลายเป็นลูกหนี้ไปเลย
ค่ะ เราก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ด้วยใช่ไหมคะจักรวรรดิต่างๆ ล่มสลายไป
ใช่ครับ 4 จักรวรรดิใหญ่ล่มสลายไปเลย คือจักรวรรดิเยอรมัน จักรวรรดิออสเตรียฮังการี จักรวรรดิออตโตมัน และก็จักรวรรดิรัสเซีย
โหสี่จักรวรรดิ
ครับ การล่มสลายนี้ทำให้เกิดประเทศใหม่ๆ ขึ้นมาเยอะมากในยุโรปตะวันออก แต่การขีดเส้นแบ่งเขตแดนใหม่ตามสนธิสัญญาต่างๆ มันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบ สร้างปัญหาชนกลุ่มน้อย ปัญหาเชื้อชาติตามมาอีกเยอะเลยครับ
แล้วก็มีความพยายามจะสร้างสันติภาพถาวรด้วยองค์การสันนิบาตชาติ
ครับ League of Nations เป็นแนวคิดที่ดีมากของประธานาธิบดีวูดโรว์วิลสันของสหรัฐ ที่อยากจะสร้างองค์กรกลางมาแก้ไขข้อพิพาทระหว่างประเทศด้วยสันติวิธี ป้องกันไม่ให้เกิดสงครามใหญ่แบบนี้อีก
แต่เหมือนจะไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่
ใช่ครับ มันมีจุดอ่อนตั้งแต่ต้นเลย ที่สำคัญที่สุดคือสหรัฐอเมริกาผู้ริเริ่มกลับไม่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกเอง
เอ้า ทำไมล่ะคะ
เพราะวุฒิสภาอเมริกาหรือสภาคองเกรสเขาไม่ยอมให้สัตยาบันสนธิสัญญาแวร์ซายครับ เขากลัวว่าการเข้าร่วมสันนิบาตชาติ จะดึงอเมริกาเข้าไปพัวพันกับปัญหาของยุโรปอีก
อ๋อ ก็เลยกลายเป็นองค์กรที่มหาอำนาจสำคัญไม่ได้อยู่ด้วย
ใช่ครับ แล้วสันนิบาตชาติเองก็ไม่มีอำนาจบังคับที่แท้จริง ไม่มีกองทัพของตัวเอง พอถึงเวลาที่ประเทศมหาอำนาจบางประเทศเริ่มก้าวร้าว ในช่วงทศวรรษ 1930 สันนิบาตชาติก็ทำอะไรไม่ได้มาก สุดท้ายก็ล้มเหลวในการป้องกันสงครามโลกครั้งที่ 2
น่าเสียดายนะคะ ทั้งที่เป็นความตั้งใจที่ดี
ครับ มันก็เป็นบทเรียนสำคัญนะครับว่าการสร้างสันติภาพมันซับซ้อนกว่าที่คิด
ทีนี้ขอวกกลับมาที่เรื่องของสยามหรือประเทศไทยเราบ้างค่ะ ตอนนั้นน่ะเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับสงครามโลกครั้งที่ 1ได้ยังไงคะ ทั้งที่มันดูไกลตัวเรามาก
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ คือตอนแรกสยามระวางตัวเป็นกลางมาตลอด 3 ปีแรกของสงคราม
ค่ะ
แต่ในปี 1917 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงตัดสินพระทัยประกาศสงครามเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรครับ
แบบนั้นคะ มีเหตุผลอะไรเบื้องหลัง
เป็นการตัดสินพระทัยเชิงยุทธศาสตร์ที่หลักแหลมมากครับ คือณเวลานั้นสถานการณ์มันเริ่มชัดแล้วว่าฝ่ายสัมพันธมิตรน่าจะเป็นฝ่ายชนะ โดยเฉพาะพออเมริกาเข้าร่วมแล้ว
อ๋อ ดูทิศทางลมแล้ว
ใช่ครับ พระองค์ท่านทรงมองเห็นโอกาสว่า ถ้าสยามไปอยู่ฝ่ายผู้ชนะ มันจะเป็นประโยชน์กับประเทศในระยะยาว
ประโยชน์ยังไงคะ
เป้าหมายสำคัญที่สุดเลยครับ คือการแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมต่างๆ ที่เราทำไว้กับชาติตะวันตกมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 ที่ 5
อ๋อ สนธิสัญญาเบลริงแล้วก็สนธิสัญญาอื่น ๆ ที่ทำให้เราเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขต เสียอำนาจศาล เสียสิทธิ์ในการกำหนดภาษีศุลกากรเอง
ถูกต้องครับ สนธิสัญญาพวกนี้มันจำกัดอธิปไตยของเราอย่างมาก พระองค์ท่านทรงเห็นว่าการเข้าร่วมสงครามในฐานะผู้ชนะ จะช่วยให้เรามีสถานะ มีเสียง มีอำนาจต่อรองมากขึ้นในเวทีโลก เพื่อที่จะไปเจรจาขอยกเลิกหรือแก้ไขสนธิสัญญาเหล่านี้ ให้เราได้อธิปไตยสมบูรณ์กลับคืนมา
เป็นการมองการไกลมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วเราก็ไม่ได้แค่ประกาศสงครามเฉยๆนะครับ เราส่งกองทหารอาสา หรือ Siamese Expeditionary Forces SEF ไปร่วมรบที่ฝรั่งเศสด้วย
ส่งทหารไปยุโรปเลยจำนวนเยอะไหมคะ
ประมาณ 1,200 กว่านายครับ มีทั้งทหารบก ส่วนการบิน แล้วก็หน่วยพยาบาล ถึงแม้บทบาทในการรบจริง ๆ อาจจะเชิงสัญลักษณ์มากกว่า คือไปช่วยลำเลียง หรือไปบินตรวจการในช่วงท้ายๆสงคราม แต่ก็เป็นการแสดงออกถึงความมุ่งมั่นของเรา ที่จะสนับสนุนฝ่ายสัมพันธมิตรอย่างเต็มที่
แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงคะ การตัดสินใจเข้าร่วมสงครามครั้งนั้น ส่งผลดีกับสยามตามที่คาดหวังไว้ไหม
ประสบความสำเร็จเกินคาดเลยครับ ต้องบอกว่าเป็นการตัดสินพระทัยที่ถูกต้อง และส่งผลดีอย่างมหาศาลต่อประเทศเรา
จริงเหรอคะ ดีขนาดนั้นเลย
ครับ เพราะพอสงครามจบ สยามในฐานะประเทศผู้ชนะ ก็ได้รับเชิญให้เข้าร่วมการประชุมสันติภาพที่ปารีส ได้ร่วมลงนามในสนธิสัญญาแวร์ซาย และที่สำคัญคือ ได้เป็นสมาชิกร่วมก่อตั้งองค์การสันนิบาตชาติด้วย
โห ได้ยกระดับสถานะขึ้นมาเลยนะคะ
ใช่ครับ สถานะที่แข็งแกร่งขึ้นนี่แหละครับ ที่เป็นกุญแจสำคัญทำให้เราสามารถเริ่มกระบวนการเจรจาแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมได้สำเร็จ
เริ่มเจรจากับใครก่อนคะ
เราเริ่มเจรจากับสหรัฐอเมริกาก่อนเลยครับ เพราะเป็นมหาอำนาจที่ดูจะเข้าใจเรามากที่สุด แล้วก็สำเร็จเป็นชาติแรกในปี 1920 หลังจากนั้นก็ทยอยเจรจากับชาติอื่น ๆ ทั้งอังกฤษ ฝรั่งเศส จนสามารถยกเลิกสิทธิสภาพนอกอาณาเขต และได้เอกราชทางการศาลและภาษีศุลกากรกลับคืนมาอย่างสมบูรณ์ในทศวรรษต่อมา
สุดยอดเลยค่ะ ถือว่าเป็นก้าวที่สำคัญมากๆของประวัติศาสตร์ไทยเลยนะคะ
ใช่ครับ การเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 1นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่นำสยามไปสู่การมีอธิปไตยอย่างสมบูรณ์จริง
สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมด สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่พลิกโลกจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่การสู้รบ แต่มันเกิดจากปัจจัยซับซ้อนที่สะสมมานาน แล้วผลของมันก็ยังส่งผลมาถึงปัจจุบันแถมตอนจบก็เหมือนจะทิ้งปัญหาไว้ให้ตามแก้อีก
ๆ ครับ มีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจนะครับ เขาเสนอว่าจริง ๆ แล้วสงครามโลกครั้งที่ 1 อาจจะไม่ได้จบจริง ๆ ในปี 1918 ก็ได้
อ้าว หมายความว่ายังไงคะ
คือมองว่ามันอาจจะเป็นแค่องค์แรกของวิกฤตการณ์โลกที่ยาวนานถึง 30 ปี ซึ่งไปสิ้นสุดจริง ๆ หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 นู่นเลย
โห มองเป็นวิกฤตการณ์ยาว 30 ปีเลย
ครับ เพราะปัญหาหลายอย่างที่ไม่ได้รับการแก้ไขจากสงครามโลกครั้งที่ 1 ทั้งความขมขื่นเรื่องสนธิสัญญาแวร์ซาย ปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก ความล้มเหลวของสันนิบาตชาติ การผงาดขึ้นมาของอุดมการณ์แบบเผด็จการ ฟาสซิสต์ นาซี คอมมิวนิสต์ พวกนี้ล้วนเป็นผลพวงโดยตรง และเป็นเชื้อไฟที่นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 2 ทั้งสิ้น
ฟังดูมีเหตุผลมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ มันเลยมีข้อคิดที่น่าสนใจอยากฝากทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันต่อนะครับว่า เอ๊ะ มันมีความเป็นไปได้ไหมว่าบ่อยครั้งเนี่ย สนธิสัญญาสันติภาพที่สร้างขึ้นมาเพื่อจบสงครามครั้งหนึ่ง มันกลับกลายเป็นเหมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์สำหรับความขัดแย้งครั้งต่อไปซะเอง
โอ้โห เป็นคำถามที่ชวนคิดมาก ๆ เลยค่ะ ว่าสันติภาพที่เราสร้างมันนำไปสู่อะไรกันแน่
ครับ เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปขบคิดต่อกันดูครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ข้อมูลที่เรานำมาเจาะลึกเรื่องสงครามโลกครั้งที่ 1 ก็คงจะประมาณนี้นะคะ ใครมีความคิดเห็นมีมุมมองอื่น ๆ หรืออยากจะเสริมตรงไหนสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะคะ
ครับ ยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นเลยครับ และถ้าชอบการสำรวจความรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Brain Nuggets Time Podcast กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจในครั้งต่อไป
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ